เอาละครับ ก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็ผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในผมเกม Paint The Town Red นะครับ ว้าว เป็นแนวธีมโจรสลัดเนี่ย น้ำทะเลแบบสี่เหลี่ยม ว้าว ว้าว โอ้ โห ชมวิวไหม อือหือเราเปิดศึก โอ้ ไม่มีเลยเหรอโอ้ยเย็บ อะไร โอ้ โอ้โจโจ บอกเลย ผมไปฝึกฝีมือมาละ <laughs> ลงไปอ่ะ อือหือ ไอโอ้โอ้หลบได้หลบได้ อืม โอ้เจ็บ เย็บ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 เจ็บเจ็บ กระทืบ กระทืบนี่ต้องเป็นอาวุธแน่ๆโอ้ ตัก ขอขุดหน้าหน่อยขุดหน่อยขุดหน่อยอ่ะ อุ้ย อะไร อะไร ขุด อ๋อหมดเลย ให้ครับให้อีก โอ้ โอ้ มานะครับ โอ้โหหลบ หลบได้ อืมแทงแทงอ่ะ แทง นี่ผมผมไม่ประมาทครับผมไม่ประมาท โดนนัดหนึ่งเนาะ อะไร อุ้ย นี่ไงอ่ะ อุ้ย อุ้ยหนีครับหนีครับอืมอืมอืม อืม อืม อุ้ย อุ้ย เชี่ยนี่เชี่ย พักกันนะเป็นไปได้ยังไงวะ เอาละครับ อืม อืมในเมื่อกูเก็บเดียวไม่ได้ผลมา กูชุลมุนเลยแล้วกัน เปิดแม่งเปิดแม่ง เปิดแม่ง อืมไอ อืมอืมอืมเฮ้ย เฮียอะไรเฮียอะไร เฮียอะไร มาทำไมมาทำไมอ่ะโอ้โหกูรอกูรอ ทาอะไรอะไร อู้อะไรเนี่ย อมตะ หมดยังหมดยังอาวุธเอาหมดเลยเหรอ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดอือ อือหืออู้ อือ อือหือ อือหือลุกขึ้นมาทำไมอย่าลุกครับอย่าลุก ลุกมึงยังไม่ตาย แตกหมดยังโอ้ โอ้ มึงตายยากตายยาก ลุกขึ้นมาทำไมลุกขึ้นมาทำไม นอนลงนอนลงโอ้ลอยหลัง ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาได้ไหม โอ้ ก็มาดิ หนีได้ว่ะที่นี่แคบเกินไปว่ะ สักหน่อยเออ อุ้ย โอ้หนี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 โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้โหหลบได้ยาเข้า อะไรกันเนี่ย โอ้เก้าอี้ หมดยังหมดยัง ไม่ตาย ตายโอ้โหเก็บหมดแล้วครับ อ่า รู้ กูรู้บอสมึงยังไม่ตาย อุ้ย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 ว้าวไปละจ้าเอาไปไม่ได้จ้าโอ้โห แล้วไปแล้วไปแล้วไปละ แล้วครับไปละจ้า ก็มาดิ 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 เล็งเล็งเล็ง เป๊ะ อือหือ บาซากา อย่าลุก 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 กระทืบหน้ามึงอ่ะ กระทืบหน้ามึงอ่ะไอ้ใหญ่ โลโมชั่น หมดยังหมดยังหมดยัง อืม ยังไม่พายไม่พายไม่พายแม่ไม่จอบ ก็มาเลยครับ เฮ้ย จะเอาเหรอจะหนึ่งหนึ่งกันเหรอเพื่อน อู้หุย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  อือหือขอขุดหน่อยอะขุดอือหืออือหืออือหือตายยังตายยังตายยัง ตายยังตายยังตายยัง อือหือหยิบอะไรหยิบอะไรหยิบพี่อะไรพี่อะไร หยิบพี่อะไรหยิบพี่อะไร มา กูคุมละก่อนนี้กูคุมละ โอ้ แน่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 อืมกูเตรียมแล้วกูเตรียมแล้ว โอ้ยยังยังใกล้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  ใกล้ใกล้ใกล้กว่านี้อีก ปัง <laughs> นั่นแหละแน่ ฮันเน่ฮันเน่ ที่ไหนกันจ้าอีกหกคน พี่ตามไปเก็บถึงบ้านเลย ผมตามไปเป็นเร็วผมตามไปเก็บถึงบ้านเลยครับ ระยะไกล อุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้าดาบกูหายเลย อุ้ยจบจบ มามาเมีย มามาเมียมามาเมียไหนวะไหนวะ ฮะ อีสี่คนอ่ะโอ้ มึงซ่าโอ้โห ซ่า กระทืบหลบได้ครับหลบได้ มา อืม อืม นี่ก่อน นี่ครับหาอาวุธ อือหือ อะไรครับมามามี่อ่ะ อือหือ แตก เอาอาวุธมาละอาวุธมาละ เฮียเฮียมันมีดาบ โอ้ โอ้ อายโยโยโอโย นี่ อาวุธคู่ใจ อือหือ เก็บหมดดี เก็บหมดดีอืมเก็บหมดดี ง่ายจัง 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 อืม ง่ายจัง <laughs> ว่าลืมไปครับลืมกี้ <sighs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอลาไปก่อน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า